เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเรือเที่ยวที่สามครับประเภทท้องถิ่นชายห้าใบพาย เจ้าแม่พระยอมไพร รับผิดชอบลูน้ำสีแดง
อ้าว
เพชรสว่างนาวารับผิดชอบลูน้ำสีเงินครับท่านผู้ชม
เอาอย่างนี้เข้าทุนเร็วเร็ว
เออ
สุดยอดขอชื่นชมและยินดีครับท่านผู้ใหญ่อุตสาหครับ เจ้าแม่ พยอมไพร คันบอกง่ายๆว่าเจ้าแม่พยอมไผ่นั่นแหละ
เออ เรื่องอะไรจะไปยอม
เจอกับเพชรสว่างนาวา
น่าสว่างก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ้าว ที่แรกว่าที่บอกว่าเจ้าแม่พยอมไผ่นั่นแหละผู้ใหญ่อุตสาหว่ามันแมนบ่ละเอาเป็นพยอมไพรสัพพนวา
เออ เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เข้าเทียบทุ่นแล้ว คุ้มไม่ยอมใคร กับคุ้มสว่างนาวาก็แสดงว่าคุ้มตะวันขึ้นนั่นแหละครับ
ถูกต้องแล้ว
สว่างจ้า
สงสัยยีโมเลยคุมวัดไปอีกคุมทางตะวันออก
เมียนครับ เลยวัดไปยังไงคุมตะวันออกคันที่ว่าบูรพากับบ่ได้
เออ
เอาเป็นสว่างนาวา
โอ้ มาแล้วก็ท่านผู้ชม
เอาเลยครับเที่ยวที่สามลองมาตามดูที่ว่าไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไหร่ใส่กันแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวบูกันแหลกหลานบาหรือไทยเทนี่ที่ว่าไม่มีใครยกใครถึงมันจะเป็นเบื่อสายบูคู่นี้ก็ใส่กันมาเต็มเหยียดเลยทีเดียวเอาเลยเจ้าแม่เจ้าแม่พยอมไผ่อยู่ในร่องน้ำสีแดงวันนี้เจอกับเพชรสว่างนาวาเอาเลยเว้ยเรือพี่เจอกับเรือน้องเรือเจ้าของเจอกับเรือเจ้าของใครจะใส่ไปจะอยู่คู่ขี่สูสีคู่ขี่สูสีเริ่มเบียดแหลงแสงมาพยอมไผ่ก็บอกว่าไม่ยอมเมื่อไม่ยอมจะเอายังไงเพราะว่าสว่างนาวาก็บอกว่าไม่ยอมเหมือนกันเมื่อไม่ยอมก็ลงพายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวดีบนพิธีชักกระชากแหลงแสงมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาพอตาใบเบียดแหลงแสงมาแล้
เอาแล้วตาต่อตาหัวต่อหัวพายต่อพายจะเบียดแรงไปเมื่อไหร่ว่ายังไงเจ้าแม่ไม่ยอมไผ่เจ้าแม่ไม่ยอมไผ่ก็สว่างนาวาคู่ขี่สูสีต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปเบียดมาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชมดูคุณตลบก็ไม่นับเอาไอ้ตกใจ
ว
เอาไม่ยอมไม่ยอมก็ไม่ยอมครับมาอย่างไงลูกโอ้ยเอาเลยครับว่ายังไงว่ายังไงเพชรสว่างนาวาคู่ขี่สูสีเบียดหนีกี่กระพาสับเกียร์ห้าในนาวาได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ก็มาดูกันท่านผู้ชมอย่างคู่ขี้สูสีกันซะแล้วก็คู่นี้เจ้าแม่ไม่ยอมใครกับเพชรสว่างอย่างคู่ขี้คู่สีเบียดจี้ขึ้นมาเอาเลยกำลังแรงขึ้นมาแล้วตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเอาไปแบบนี้ใส่กันมาใจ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 สุดท้ายก็
้ รั่ว
รั่ว
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย บ่แม่นที่สมซื่อหรือที่เจ้าแม่บ่ยอมไผปะนะ เอ่อร้านทางไหนเนาะย่างปลาหมึกจะให้กินมาทางนี้หลายมุกข่อยอยาก
ว้าย
<laughs> ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่สาม ระหว่างเรือเจ้าแม่พยอมไพรกับเพชรสว่างนาวา อ่าอาธงครับยกขึ้นสูงๆหน่อย ผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีที่อยู่ล่องน้ำสีแดงเป็นเรือเจ้าแม่ บ่ยอมไผ่ พระยอมไพร
สวดๆนะพี่น้องสวดๆนะโอ้